ไอจียังไม่มานะสาม
ก็มีมั่งหน้าดิฉันเบี้ยว
ถ่ายนู้นเบี้ยวถ่ายยี่ห้อนี้เบี้ยวอย่างนี้
อ่ะ เออ มีสองยี่ห้ออ้าว
เอาไปกลับค่ะ
อ่ะ3 2โอสวย อ่ะ3 2โอไม่เห็นบอยว่ะ
ทำหน้าเหมือนบอยสิ ทำไมไม่เหมือนสักทีเหมือนให้เหมือนสิเอาเหมือนบอยเอาเหมือนกว่านี้ เหมือนกว่านี้ค่ะพี่หมอ
เฮ้ยมันไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือน
ทำไมไม่เหมือนบอยนี่ไลฟ์ยังเนี่ย
เข้าไลฟ์แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะอ้าวเข้าแล้วเหรอ
อ๋อเขาไลฟ์แล้วเหรอเอา
ไม่ตายแล้ว
ทำไมพี่หมอไม่เหมือนบอยล่ะคะ
ก็พยายามทำมันดีที่สุดแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะรักสามี
โอ้ยรักอะไรกันนักกันหนา
ไป
อิด
ร้านมันอยู่ตรงไหนอะ
วันนี้นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สยามสแควร์ซอย1นะครับ
ที่ไหนเนี่ย
เดิน
สยามสแควร์ซอย1แล้วก็ เห็นภรรยากำลังบ้าเกาหลี
เมีย
fever นะครับก็เลย
เฮียหมอเหนื่อยไหมเมื่อวานเนี่ยเอาพูดตรงๆ
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เพราะทั้งอุ้มลูกดีนะต้องอุ้มเมียอีก
ถูกใช่ ก็เลยว่าเห็นยังเมียยังบ้าเกาหลีอยู่ก็เลยพามากินเกาหลีกันต่อซะเลย
เออ ก็นี่ไงคะ จริงๆแล้ว
ไม่จบไม่สิ้น
เพราะว่านางทนเกาไม่ไหวจริงๆ
หลี จองเขาให้จบด้วย
เติมหน่อยก็ได้แหม
เกาหลีเหรอ
ก็นั่นน่ะสิทนเกาไม่ไหวไง
ระวังสะดุดนะเธอ
นะครับ
เธอหน้าคว่ำไปนี่ฉันเจ็บเลยนะ
สยามสแควร์ซอย1เดินเข้ามาตรงประมาณกลางซอยตรงข้ามสกาล่าง่ายๆตรงหลังสกาล่า
เอาตรงไหน เยื้องๆกันนะ
ใช่
ร้านนี้เราได้ไปอ่านรีวิวกันมาแล้วแล้วก็บอก เฮียหมอว่าเจ๊ทาอยากชิมมากชื่อทงกึนกุย
ว่า อะไรนะ
ทงกึนกุย
เดี๋ยวให้ฉันพูด
เจ้าของก็เป็น
ทง
เฮ้ย
เกาหลี
เจ้าของเขาเป็น
หล่อไหมเดี๋ยวก่อนหล่อเปล่า
เดี๋ยวไปดูกันเอง
เดี๋ยวไป ดู
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูกันเอง
ต้องบอกนิดนึงถ้าไม่หล่อนะเฮียหมอโดนนะ
เดี๋ยวก่อนมาคุยกันตรงนี้
อร่อยไหม
เข้ามาเลยเข้ามาเลย เรามาถึงแล้ว
โอ้ยเย็นมากเย็นมาก
อ่านว่า ทงกึน กุย
เฮ้ย
ห้ามพลาดนะทงกึน
Again please
ใช่เพราะว่าเขามีสัญลักษณ์ที่ปลายเหมือนกันคนตรงนี้ต้องคุยแน่นอน
แล้วก็มี ขอโทษค่ะ ภาษาไทยอยู่ตรงนี้ค่ะลงขึ้นคุยค่ะเจ๊
ตอนแรกคิดว่าตัวเอง
เก่ง
แต่มันมีตัวเล็กๆอยู่
เดี๋ยวก่อนเจ๊ทาฉันอยากรู้นิดนึง
ว่า นั่ง
ว่า เมื่อวานเนี้ย
เดี๋ยวสิไปคุยกันข้างบน
เอาเหรอ
ไม่จะบอกว่าคือที่
คือฉันก็ปลื้มแต่เจ๊ปลื้มกว่าฉัน
ปลื้มมากปลื้มมากแต่เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนว่าร้านเนี้ยที่ตัดสินใจมาเพราะว่านี่คือเจ๊ทาพาชิมครั้งแรกนะ
เออ
เจ๊ทาพาชิมครั้งแรก
ถูก เป็นเทปแรกเลย
แล้วมันเป็นการพาชิมครั้งแรกเพราะว่ามันดันมาติดกับช่วงเวลาที่เราเป็น
เรา
fever เกาหลีอยู่พอดี
you crazy อ่ะ
อย่า crazy เรามีเกิลอยู่ตรงไหน
เราอยู่ข้างบนกลับไป
ที่ไหนอ่ะเร็วๆ
เกิล
แล้ว
หิวแล้วเฮียหมอหิวแล้ว
อยู่ข้างบน อ่ะกล้องจะตามก้นลงไปใช่ไหม อ่ะไป เย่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  เย่เย่
ตามมาเลย
มาเลยค่ะมาเลย
เฮ้ย
โอ้ยคนเยอะมากเลย
เฮ้ยทำไมคนที่รู้จักหมดเลยอะเป็นข่าวอ่ะ
อายองเซโย
อะไรยังไงนะ
นั่งไหนเอ่ย
ฉันนั่งนี่
โอเคค่ะให้หนูนั่งนี่นะเจ๊ค่ะ
เธอจะไปนั่งข้างหัวฉันอะไรล่ะ
ขอสักวันหนึ่งก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ก็เห็นเจ๊ติดเกาอยู่
ไม่เนี่ยเกาของดิฉันตอนนี้ เฮ้ยเธอดูดี
โอ้ย เดี๋ยวก่อน เมนูมีอะไร
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวสิ เธอมาถึงเธอก็จะเมนูเลยเนาะ
เขาก็มีที่โดดที่ดูดอะไรอย่างนี้นะ
เอาเมาส์มอยเมาส์มอย
เจ๊ฉันถามเธอก่อน
ว่า
เมื่อวานคืออะไรยังไงคือฉันเห็นฉันตามใน Facebook เธอฉันช้อปปิ้งอยู่ใช่ปะ
IG
เออใน IG อ่ะด้วย Facebook IG ด้วย
IG ไหม
IG เธอเป็นหลักแล้วเธอลิงก์มา Facebook
ใช่ถูกต้อง
แล้ววันหนึ่งไม่ต้องซี